สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านพบกันอีกคลิปนะครับในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านที่ติดตามช่องของเราได้รับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับก็คือพี่ตองร้อยเอ็ด ที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณ พี่ตองร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ท่านสามารถที่จะติดต่อพี่ตองได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับที่ทางช่องของเรา ขึ้นให้คุณผู้ชมได้ รับชมในขณะนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะ โทรสอบถาม พูดคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่กับพี่ตองร้อยเอ็ดได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเนื้อแป๊ะตั๊งหรือว่าเนื้ออัปปาก้านะครับที่จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 1,999 องค์ ที่อยากจะนำพระแท้ๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมใน คลิปนี้นะครับก็เป็น อีกเนื้อหนึ่งนะครับในรุ่นบารมีสิริจันโท ที่ทางช่องของเราได้มีโอกาส รวบรวมนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ก็เป็น อีกเนื้อหนึ่งนะครับก็คือ เนื้อแป๊ะตั๊งนะครับหรือว่าเนื้ออัปปาก้านะครับที่จำนวน การจัดสร้างก็อยู่ที่ 1,999 องค์เท่านั้น เราก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง ขอบตัดนะครับก็ถือว่า ศึกษาร่วมกันนะครับให้ทุกท่านได้รับชมพระแท้ๆวัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทใน รุ่นบารมีสิริจันโทนะครับก็เป็น รุ่นดีๆอีกรุ่นหนึ่งที่ทางช่องของเราได้ ภูมิใจ นำเสนอนะครับในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่เมตตาปลุกเสกเมตตาอธิษฐานจิตให้นะครับทางช่องของเราก็จะนำมา ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็เป็น อีกเนื้อหนึ่งนะครับก็เป็นเนื้ออัปปาก้าหรือว่าเนื้อแป๊ะตั๊งนะครับที่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน นะครับในเนื้อนี้ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 1,999 องค์เท่านั้นนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้ รับชมแต่ละจุดแต่ละรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับถ้ามีการทำปลอม ทำลอกเลียนแบบในวัตถุมงคลรุ่นนี้เนื้อนี้ขึ้นมา ก็ให้ทุกท่าน ได้ใช้คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นตัวอย่างเป็นคู่มือ ก่อนที่จะเช่าหาบูชาในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ก็ทางช่องของเราได้นำวัตถุมงคลนะครับขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมอยู่กันเป็นประจำนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำเหรียญแท้ๆในรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันในเนื้อแป๊ะตั๊งนะครับ ที่จำนวนการจัดสร้าง 1,999 องค์ ให้ทุกท่านจดจำรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดหอยสัง ไม่ว่าจะเป็นพื้นเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นขอบตัด ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ที่เราพยายามลงกล้องให้กับทุกท่าน เพื่อเพื่อนๆสมาชิกนะครับ จะได้ใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างในอนาคตนะครับ เป็นตัวอย่างก่อนที่จะเรียนรู้ ก่อนที่จะสะสมนะครับ ก็ได้มีโอกาสนำวัตถุมงคลแท้ๆ พระแท้ๆขององค์หลวงปู่มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สิ่งที่มีความสำคัญและก็พลาดไม่ได้ในการดูเหรียญวัตถุมงคลในรุ่นต่างๆ เนื้อต่างๆ นั่นก็คือขอบตัดนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ทำปลอมทำลอกเลียนแบบได้ยากนะครับ เราก็จะมาดูในเนื้อนี้นะครับว่าเป็นอย่างไร เราก็มีให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรอบเหรียญนะครับ ในขอบตัดของวัตถุมงคลเนื้อนี้และก็รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่องค์หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกเมตตาอธิษฐานจิตให้ทางช่องของเราก็จะนำมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นำวัตถุมงคลต่างๆ ขององค์หลวงปู่มาให้ทุกท่านได้รับชมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ที่ทางช่องของเราได้นำเสนอในรุ่นต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ทางช่องของเราก็จะพยายามรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของเราด้วยดีเสมอมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ